ปีกนก Total Chaos นะครับ อันนี้เราคลาย สลักปีกนกบูชปีกนกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เรียกว่า Unibond เป็นเทคโนโลยี Teflon Lubricant ตึงๆอยู่เลยครับ ใช้งานได้ดีมาก ชอบจริงๆปีกนกแบบนี้ เป็นปีกนกปรับองศาลูกหมากสำหรับรถยก รถที่ไม่ใช่ความสูง standard อะ โหลดก็ใช้ดีนะตัวนี้ ไม่หลวมคลอนทนกว่า ball joint สั่งได้นะครับสั่งได้ ตัวนี้จะเป็น ยูริเทน อาจจะระบีได้ อาจจะระบีเพื่อเข้าในร่องสล็อตด้านใน เพื่อป้องกันเสียงดัง เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเสียงของยูริเทนที่มันขบกัน ที่การตรวจสอบ ปีกนกล่างนะครับ ถ้าอย่างนี้คือเสียหายชัดเจนแน่นอนเนาะแล้วก็อันนี้คือลูกหมากปีกนกล่างแบบ ball joint แล้วก็ที่ตัวบูช ที่เป็นยาง NBR นะครับทั้งสองข้าง เรายังไม่คลายน็อต สลักยึดปีกนกบูชปีกนกนะครับเราก็ทำการกดดู ถ้ามันมีการดีด เด้งคืนรูปอยู่แสดงว่ายางของบูชปีกนกยังไม่ฉีกนะ แต่อันนี้ พังไปแล้ว ตัว ลูกหมากพังไปแล้วทั้งสองข้างเลย เจอีกข้างขวา ยังดีดเด้งได้ ตัวบูชยังดี บูชยังดีนะครับผม ปีกนกบนไม่ต้องห่วง แน่นมาก ใช้ได้นานชุดเนี้ย